นั่นคือเพดานฝ้า ข้างบนก็เป็นแกะสลักลายไม้นะครับ เหมือนบันไดดวงดาวสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะครับ ก็เป็น ศิลปะงานไม้ที่สวยงามทีเดียว แล้วก็เป็นรูปของ เส้นทางดวงดาวสู่ท้องฟ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสวรรค์ชั้นเจ็ดครับผม ก็สวยงาม เราก็ยังเห็น นี่ครับกระจก ซึ่งเป็นเป็นกระจกที่มีลายของความเป็น แขกอาหรับอยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่า ในภูเก็ตเองก็มีกระจกแบบนี้ผสมผสานกับชิโนโปรตุเกส ผมชอบอิฐของมันนะครับแล้วก็รูปทรง เหมือน ดอกบัวนั่นแหละครับหรือโดมนั่นเอง ที่ ผมว่ามันเป็นความเรียบง่ายที่ผสมกับ ความมีศิลปะ ความแข็งแกร่ง โดดเด่นสง่า elegance มองออกไปข้างนอกก็ชอบที่มีต้นตาลนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะครับ
มันมัสยิดกลางครับ
ในมัสยิดกลาง โอเคสำหรับคลิป สั้นๆตรงนี้ก็พามาเที่ยวมัสยิดกรือเซะนะครับก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเขาขับรถมาครับถ้าเราเห็นเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็ช่วยทำให้เรามีแรงบันดาลใจเนาะ อยากจะขับรถมาเที่ยวปัตตานียะลานารา สวยงามครับผม ขอบคุณ